ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือแบบมีเสียงรบกวนนะ แต่ไม่รู้ฟังได้ยินหรือเปล่า สวัสดีทุกคนนะผมเสียงถ้าแปลงแล้วก็จะประมาณนี้นะทุกคน เรามาดูอันนี้กัน สวัสดีทุกคนนะผมเสียงถ้าแปลงแล้วก็จะประมาณนี้นะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตัดเสียงรบกวนออกจาก FL Studio นะท่านผู้ชม ซึ่งบอกเลยว่าใครที่ยังไม่มีแอปนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ description เลยนะ ไปดาวน์โหลดกันได้หรือใครจะโหลดเถื่อนนะผมโหลดไม่เป็นนะคนนึงละผมยังไม่ได้โหลดเถื่อนนะนี่ผมใช้ของแท้นะทุกคน มาขั้นแรกให้เราเอาเสียงที่เราจะพูดนะทุกคน นี่อันนี้ก็คือเราจะทำให้มันพูดได้กันนะก็คือโดยการกดที่ตรงนี้ครับผม in one in two เดี๋ยวขอปิดเสียงนะ อันนี้มันจะได้ยินเสียงตัวเองนะ เดี๋ยวลองฟังนะมันจะมีเสียงซื่อซื่อเหมือนเสียงแบบเสียงลมเสียงคอมอะไรแบบประมาณเนี้ยเหรอ เห็นไหมถ้าหูฟังดีนะ บอกเลยว่าถ้าหูฟังดีก็จะได้ยินนะ แล้วผมก็ปิดเสียงตรงนี้นะ เพื่อให้มันไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะทุกคน แล้วเราก็ทำการอัดกันเลยครับผม กดตรงนี้แล้วใช่ไหมกดแล้ว กดอัดไปครับผม สวัสดีทุกคนนะผมเสียงถ้าแปลงแล้วก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่อาจจะพูดช้าไปนิดนึง นี่นะ สังเกตว่าตรงนี้จะมีแบบเส้นกึกกึกกึกเป็นเสียงเหมือนเสียงลมนะทุกคน ให้เรากดตรงนี้ครับผม คลิกขวา คลิกขวาตรงนี้ คลิกตรงไหนก็ได้อะคลิกตรงนี้ก็ได้เนี่ยในกรอบเนี้ยอ่ะคลิกขวาไป แล้วกด edit in audio กดไปปุ๊บ แล้วมันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมทุกคน ถ้าสมมุติใครขยายตรงนี้ไปนะ ใครขยายไปแล้วแบบ กดขยายตรงนี้ก็ได้อ่ะ เอาเสียงที่มันเป็นช่องว่างนะทุกคน เอาง่ายๆเลย ไม่ต้องคุมตรงนี้นะ คือคุมช่องที่มันเป็นแบบช่องที่เราไม่ได้พูดอ่ะ เราจะตัดเสียงตรงนี้ออกไง เสียงที่มันเป็นแบบเสียงรบกวนตรงนี้ใช่ไหม เห็นไหมจะเป็นเสียงแบบตืดตืดเห็นไหมให้เรากดมาตรงนี้ครับผม เป็นรูปแปรงฟันนะ ใช่ไหม น่าจะเป็นรูปแปรงฟันแหละทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะ ไอ้ปุ่มสีเขียวกดปุ๊บ แล้วถ้าใครซูมเข้ามาอย่างนี้นะ ต้องเลื่อนลูกกลิ้งออกก่อนนะ เลื่อนให้มันเต็มก่อน เนี่ยมันจะดูช่องนี้นะ เลื่อนให้มันเต็มแล้วกด Ctrl A นะทุกคน แล้วกดที่อันเดิม แล้วกดตรงนี้ครับ แล้วตรงเส้นตรงนี้มันก็จะหายไปเลยนะทุกคน ดูเดี๋ยวเราลองฟังดูแล้วให้กดลากอันนี้มานะ ที่เป็นรูปเมาส์เนี่ยตรงเนี้ยกดลากมาวางได้เลย ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือแบบมีเสียงรบกวนนะ แต่ไม่รู้ฟังได้ยินหรือเปล่า เอา เดี๋ยวลืมย้าย ไป เทค7ก็ได้สวัสดีทุกคนนะผมเสียงถ้า แปลงแล้วก็จะประมาณนี้นะทุกคน เรามาดูอันนี้กันสวัสดีทุกคนนะมาไหม สวัสดีทุกคนนะผมเสียงถ้า แปลงแล้วก็จะประมาณนี้นะทุกคน โอเคก็จะประมาณนี้นะเสียงมันก็จะ smooth ขึ้นนะในการเอาไปทำเพลงหรือว่าเวลาเราเอามาอัดคลิปวิดีโอเหมือนผมเนี่ยส่วนมากผมจะใช้เทคนิคนี้ในการอัดนะก็คืออัดทิ้งไว้แล้วก็ อัดในโปรแกรมนี้เหมือนกันแล้วก็เอาเสียงให้มาตรงกันนะ แล้วก็ตัดเสียงรบกวนออกก็คือว่ามันใช้ได้ดีมากเลยทุกคนมันจะไม่มีเสียงรบกวนเสียงอะไรแบบนี้เลยนะเสียงมันจะแบบคมกริบเลยอะฟังอีกทีผมเสียงถ้า แปลงแล้วก็จะประมาณนี้นะทุกคน แต่ฟังอันนี้นะมันจะมีเสียงแบบคืดคืด นี่นะมันจะมีเสียงรบกวนด้วยทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่รู้แล้วก็ นั่นแหละผมมาสอนคนที่ไม่รู้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะใครอยากดูเทคนิคอะไรเดี๋ยวผมจะไปหามาให้นะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายมาสอนแค่นี้แหละ